กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทยเคนชิน เฟซโค้ชแจ็คกี้และซามูไรไทบ้านเพจร้านไทยเคนชิน เราก็มีงานใบดาบไทยนะครับ ทรง พระยาพิชัยดาบหักนะครับ นี่ เป็นงานเหล็กแหนบตีร้อนชุบแข็งเปิดคมมิดโกนพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบดาบยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วสันหนา สิบถึงสิบเอ็ด มิลนะครับ สิบ มิลกว่าๆเลยนะจ๊ะ นี่ นะครับ ตัวใบตอกลายนะครับ ตัวใบตอกลายนะครับเป็นอักขระและ สิบสอง นักษัตรชวดฉรูขันเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลจลดปลายใบนะครับ หรือท่านใดอยากจะสั่ง คล้ำทองแดงนะครับก็คือ ประดับฝัง ทองแดงลงไปในเนื้อตัวใบนะครับ หรือว่าจะ ตอกลายเพิ่มเติมหรือจะสั่งประกอบเลยนะครับในงานใบนี้ก็สามารถสั่งประกอบกับทางทางร้านเราได้เลยจะสั่งเป็นประกอบแบบง้าวแบบเป็นดาบ ไทยโบราณทรงอุตรดิตถ์นะครับทรงดาบหลวงอุตรดิตถ์ทรงดาบพระเจ้าตากทรงดาบ พระยาพิชัยดาบหักหรือจะเป็นทรงดาบขุนพันธ์ก็ได้นะครับ นี่ไล่ให้ดูครับ สวยงามมากนะครับ เจ็ดโด เดี๋ยวไปดูรีวิวตอนท้ายนะครับจะมี งานรีวิวใช้งานจริงนะครับฟันไม้ได้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับ จะเอาไว้ขึ้นหิ้งบูชาหรือจะ ติดรถติดบ้านนะครับ ไว้ปกป้องทรัพย์สินตัวท่านก็ย่อมได้นะครับ โอเคครับผมยังไงก็สนใจติดต่อสอบถามร้านไทยเคนชินพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับ